สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้กลับมาพบกับโมเมนต์ที่ตั้งค่าผิดไมค์เสียงดังเกินไปไปดูว่าเป็นยังไง
แดงแดงไม่มีที่อยู่จริง
รถหายแล้ว
มา
เดี๋ยว
มาจับใบดำใบแดงใช่ไหม
ใช่เลยนะครับ
ไม่เชื่อครับ
โอเคนะเดี๋ยวแป๊บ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 เตรียมการก่อนเตรียมการก่อนขออนุญาตเตรียมการก่อน ไปนั่งรอเลยนั่งรอตรงไหนก็ได้
นอนรอ
หาที่จับก่อนหาก่อน
งั้น สหายขอขับรถได้ไหม
จับ เดี๋ยวจะประกาศนะว่าใครได้จับคนแรก
โอม
เดี๋ยวจะประกาศนะว่าใครให้จับคนแรก
ไอ้สัส
ได้อาตมาต้องจับด้วย
ใครก็ได้ซื้อยูรุให้ผมหน่อยนะครับ เพราะว่าผมชอบใช้ดาบ แล้วชื่อก็
โอ้ my god
ไม่มีข้อแม้
แต่ขอ ทหารครับหัวหน้าทหารคือยังไงอ่ะห้องน้ำคือห้องน้ำรวมไหม
ใช่ลาก่อนตัวนี้
เป็นนินจาใช่ไหม
โอเคนะแป๊บแป๊บแป๊บ เดี๋ยวหาที่นั่งก่อนใครก็ได้สร้างที่นั่งหน่อย โอเค คนแรก คุณนินจากุดครับมาแล้วครับ
แน่แน่แน่แรงแรงเกินแรงเกินแรงเกินไม่
โอเคครับจับครับแล้วก็เอามาให้ผม
ครับ
เฮ้ยตอบยังไงอ่ะ
จับได้ใบแดงครับ โอเคครับเชิญไปนอนอยู่ข้างในโรงเลยครับ ที่นี่มีการออกกำลังกาย
โอ้ ตอบยังไงอ่ะตอบยังไง
ไม่เดี๋ยวเราจะสุ่มให้เองเราจะสุ่มให้เองไอ้ไฟเอาใบมาให้เราอะไรไม่รู้นะไอ้นี่ใบแดง
ไม่ได้
จริงพี่ พี่ว่าไงผมก็ว่างั้น
พี่เทาครับพี่เทาใครเป็นพี่เทาครับ จับได้ใบแดงครับ
ตาเราแล้วมั้ง
เหลือใบดำอยู่อันนึงครับแล้วก็ใบแดงอีกอันนึง
แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวไปเอาคนอื่นก่อน
ครับ จับครับจับจับเดี๋ยวผมมาสุ่มให้
เฮ้ย
เอามาครับยังไม่เปิดครับยังไม่เปิด
รับ
ใบแดงครับได้ใบแดงครับ ไป
เขาอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไปตามมาครับตามมาตามมา นี่ครับ
ขอ
ที่คุณต้องนอนครับ แล้วก็นี่ครับห้องน้ำครับห้องน้ำรวมครับอาบน้ำได้ตามใจชอบครับ
เขาเปลี่ยนเสื้อ
อย่าเป็นเกย์คิดคะเน
ครับ
นั่น จะกินโปรตีน
ชั้นใต้ดินเป็นชั้นซ้อมยิงปืนครับ
มีโปรตีนไหมมีโปรตีนไหม
มีครับ อันนี้คือห้องขังครับ
โอ้โหดีเลย
ห้องขังครับ อันนี้คือห้องขัง
ขอผมขอโปรตีนหน่อย